ันนี้นะคะเราจะมาแนะนําลูกรักของจอยค่ะนั่นก็คือครีมปาบิโอค่ะจะบอกว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นนะคะปัญหาผิวของเราก็มากขึ้นตามเนยคะ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาผิวแห้งนะคะหรือว่าริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะชัดมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะฝ้ากระนี่คือมาเต็มเลยค่ะแต่ว่าพอจอยได้ลองใช้ปาบิโอนะคะทุปัญหาผิวดีขึ้นเลยค่ะเพราะว่า รู้สึกได้เลยนะคะว่าผิวชุ่มชื้นมากขึ้นแล้วก็ผิวเด้งฟูมากขึ้นค่ะพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะผิวรอยเล็กๆก็จางลงค่ะรวมถึงฝ้ากระนี่ก็ดีขึ้นจนช่างแต่งหน้าพักเลยนะคะใจใช้ดีแบบนี้ค่ะก็เอยากจะแนะนําให้ทุกคนได้ลองใช้าบิโอดูค่ะตเพราะว,ว่าเขามีส่วนผสมของนมพึ่นนะลและรสมะกัที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียค่ะทั้งสองโลนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นฝ้ากลับกับริ้วรอยค่ะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูนะคะแล้วรองว่าใช้แล้ว